สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับดวงคุณในตอนนี้ อยากบอกอะไร ให้ไพ่ญาณโลก เล่าเรื่องของคุณ บอกคุณเกี่ยวกับดวงคุณในตอนนี้ดีร้ายอย่างไร ควรทำอย่างไร เกิดอะไรขึ้นเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับดวงคุณในตอนนี้ ตัวคุณเอง ชีวิต เกี่ยวกับดวงคุณ ตัวคุณ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงชีวิต มีทุกข์ มีสุข มีดี มีร้าย เหมือนคุณเข้าใจในสัจธรรมในชีวิต ทุกอย่างไม่แน่นอน ไม่คงที่ แล้วคุณเข้าใจ เรียนรู้ชีวิต มีทุกข์ มีสุข มีดี มีร้าย เกิดขึ้นกับคุณ ทำให้คุณเข้าใจชีวิต หรือไพ่จะบอกว่าให้คุณเข้าใจชีวิต ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีทุกข์ มีสุข มีดี มีร้ายเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วจะบอกว่าอย่างไร เป็นอย่างไร ไม่มั่นใจ เหมือนจะบอกคุณเกี่ยวกับดวงคุณ ตัวคุณทุกอย่างไม่แน่นอน รูปพลังงานที่คุณไม่มั่นใจ ลังเลใจ ในการใช้ชีวิต แล้วเป็นอย่างไร ขยาย สัมผัส คุณมีสัมผัส สัมผัสได้นะ ในเรื่องในสิ่งที่คุณต้องการ ที่คุณปรารถนา ทำอะไรด้วยความมั่นใจ เหมือนให้คุณเข้าใจในชีวิตน่ะ เพราะว่าพูดถึงชีวิต มีทุกข์มีสุขหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างไม่แน่นอน ทุกข์ก็ไม่คงทน สุขก็ไม่คงทน เหมือนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วให้คุณทำอะไรด้วยความมั่นใจนะ ที่เกิดขึ้นด้วยความมั่นใจ เพราะคุณมีสัมผัส สัมผัสได้ หรือคุณเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมา นำมาพัฒนาปรับปรุงตัวคุณในตอนนี้ เรียนรู้เพื่อความมั่นคงในอนาคต ว่าคุณคิดคุณจะทำอะไรคุณสัมผัสได้ แล้วเหมือนไพ่จะบอกว่าให้คุณทำอะไรด้วยความมั่นใจ เด็ดเดี่ยวมั่นคงให้มีสติ เพราะตอนนี้คุณดูลังเลใจไม่แน่ใจ ว่าจะคิดจะตัดสินใจทำอย่างไร จะไปทางซ้ายทางขวา ไม่แน่ใจ จะเกิดอะไรขึ้น อยากบอกอะไร ผิดที่ผิดทาง ดูเหมือน ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับดวงคุณ เหมือนจะบอกว่าคุณมีสัมผัส ที่ดีสัมผัส เพราะเหมือนจะบอกให้คุณนิ่งๆ พินิจพิจารณา เข้ามาในชีวิต เพราะตอนนี้คุณรู้สึกเหมือน ทำอะไรเหมือนไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการทำให้คุณลังเล กลัวความผิดพลาดผิดหวังความเสียใจ เพราะคุณมองไม่เห็นแสงสว่างอะเหมือน ปิดหูปิดตา ว่าจะไปในทิศทางใดควรทำอย่างไรทำอะไรเหมือนยังผิดที่ผิดทางไม่ลงตัว ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ คุณทำอะไรด้วยความมั่นใจนะ ให้มีสติแล้วคุณคิดจะตัดสินใจได้ เหมือนพลังงานว่าพลังงานของความลังเล เกิดขึ้นกับคุณ ร้อนๆหนาวๆไม่แน่ใจไม่มั่นใจ กลัวความผิดหวังความเสียใจ ดูร้อนๆหนาวๆ มีเรื่องราวมากมายเข้ามาให้คุณเหมือน คุณดูเหนื่อยนะ ดูเหนื่อย ดูวุ่นวายใจ วิตกกังวลทุกอย่างไม่ได้ดังที่คิด แล้วควรทำอย่างไร อยากบอกอะไร เกี่ยวกับดวงคุณ คู่ทรัพย์ คุณจะเจอคู่ที่ดีนะ เพราะปีนี้พูดถึงคู่ ถ้ามองเรื่องงาน เงินความรัก ถ้าเป็นความรักคู่ทรัพย์ คู่ที่ดีมาดูแลช่วยเหลือ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะทุกอย่างชีวิตไม่แน่นอนอะ ทุกคุณอยู่ในความผิดหวังความเสียใจ ถ้ามองดูความรักไม่แน่ใจไม่มั่นใจ ความไม่สมหวังดังที่คิดวุ่นวายวิตกกังวล แต่คุณมีความสัมผัสได้ ว่าคุณจะคิดจะตัดสินใจจะเลือกใครจะไปในทิศทางใด แล้วคุณจะพบคู่ทรัพย์ คู่โชค คู่บุญ คู่อยู่ด้วยกันแล้วเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะทุกอย่างไม่แน่นอน ถ้ามองดูการงานคุณก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีคู่เพื่อนมิตรที่ดีมาช่วยเหลือคุณ งานที่เหมาะสมกับคุณ ได้ดังที่คุณคิดให้คุณทำอะไรด้วยความมั่นใจนะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก มีอำนาจเหนือวิญญาณ คุณมีพลังอำนาจ ที่จะเหมือน คุณลังเลกลัวความผิดพลาด ว่าตัดสินใจไม่แน่ใจ แต่ด้วยพลังคุณมีพลังอำนาจเหนือวิญญาณเหนืออุปสรรคปัญหา ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณแก้ไข อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้ หรือมีคนที่จะมาช่วยเหลือคุณได้ ผู้มีอำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใหญ่ ผู้คนจะสนับสนุนช่วยเหลือคุณมีทางออก เพียงแต่ตัวคุณเองทำอะไรด้วยความมั่นใจ เด็ดเดี่ยวมั่นคง วาจารุนแรง ระวังคำพูดนะ คำพูดของคุณเอง หรือคนอื่นเข้ามาพูด ทำให้คุณเหมือน คำพูดทำให้ ทำร้ายคุณอะ ระวังวาจา แต่คุณสัมผัสได้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะมีความสัมผัสวาจาของคุณอะ เหมือนพูดอย่างไรจะเกิดขึ้นอย่างนั้น ระวังวาจาที่รุนแรง เหมือนพูดในทางที่ดีก็ชีวิตคุณก็ไปในทางที่ดี เจริญรุ่งเรือง พูดเป็นเงินเป็นทองคำพูดของคุณอาจจะนำอุปสรรคปัญหามาให้คุณได้ ระวังคำพูดจากคนรอบข้าง คนรอบข้างพูดกับคุณ ระวังคำพูด เพราะคุณมีพลังอะในตัวคุณ อันนี้พูดถึงพลังสถิต ที่คิดที่ตัดสินใจ ทุกอย่างยังไม่ลงตัวยังไม่แน่นอนยังไม่นะ มองไม่เห็นแสงสว่างว่าจะเป็นอย่างไร แต่สรุปพบแสงสว่างดวงอาทิตย์ แสงสว่างความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบผลสำเร็จสมหวัง แล้วไพ่บอกว่าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับดวงคุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือที่ผ่านมานะชีวิตคุณอะเพราะตอนนี้หรือที่ผ่านมาดูเหมือนมีอุปสรรคปัญหาไม่ได้สมหวังดังที่คิด แล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้นแม่หมอดูรวมๆอะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับดวงคุณ ที่เกิดขึ้นกับคุณที่ผ่านมาณตอนนี้ทำอะไรด้วยความมั่นใจ เหมือนคุณวิตกกังวลกลัวความผิดหวังเสียใจเหมือนที่ผ่านมา หรือณตอนนี้กลัววิตกกังวลในอนาคตตัดสินใจไม่ได้ ยังอยู่ในช่วงลังเลใจ ทำอะไรด้วยความมั่นใจอะเพราะคุณมีสัมผัส พิเศษที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการ คุณรู้ว่าควรจะแก้ไขอย่างไร ควรทำอย่างไร แต่คุณจะมีคู่นะ มีคนมาช่วยเหลือ เพราะคุณมีพลังอะพลังที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนาความหวังความต้องการของคุณแล้วคุณมีสัมผัสมีพลังอยู่ในความคิดในตัวคุณเอง ว่าดวงคุณเหมือนไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับดวงคุณ ทุกอย่างอยู่ที่คุณคิดคุณตัดสินใจ เพราะทุกอย่างไม่แน่นอน มีคู่ ผู้ใหญ่ผู้คนมาช่วยเหลือสนับสนุนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ดวงอาทิตย์อะความสุขความสำเร็จสมหวังรอคุณอยู่ นะบางคนบางท่านในตอนนี้คุณก็จะประสบผลสำเร็จสมหวังนะ เพราะดวงอาทิตย์แสงสว่าง มีทางออกได้ที่จะคิดตัดสินใจทำอะไรด้วยความมั่นใจ ด้วยพลังอำนาจในตัวคุณแต่ถ้ามองดูให้ระวัง ระวังคำพูด ของคนรอบข้างกับคนรอบข้าง พินิจพิจารณาด้วยความมั่นใจแล้วเพราะยังมีความลังเลใจให้คุณตัดสินใจทำอะไรด้วยความเชื่อมั่น เพราะคุณดวงอาทิตย์แสงสว่าง ความสำเร็จสมหวังรอคุณอยู่ทุกคุณเริ่มต้นคิด เริ่มต้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณ ณตอนนี้เกิดขึ้นน่ะ คุณมองไม่เห็นแสงสว่างว่าจะไปในทิศทางใด คุณมั่นใจว่าคุณจะคิดตัดสินใจได้ เพราะใช้สัมผัสพิเศษ คุณมีสัมผัส เหมือนไพ่จะบอกว่าด้วยความนิ่งพินิจพิจารณา แล้วคุณจะรู้ว่าควรจะคิดตัดสินใจอย่างไร มีพลังสถิตอยู่ในจิตใจตัวคุณหวังไว้ แต่จะสมหวัง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า โชคลาภ ในทุกๆด้านนะ เกิดขึ้นกับคุณอะใบสรุป ความสุขความสำเร็จสมหวัง รอคุณอยู่ แล้วจะบอกอะไรกับคุณ พรสวรรค์ นี่ก็ย้ำซ้ำมาจากตัวคุณ คุณมีพรสวรรค์ พรสวรรค์พิเศษ แล้วก็อยู่ที่คุณคิดคุณตัดสินใจ ไม่ว่าจะเลือกในตัดสินใจ คุณมีความรู้ความสามารถคุณทำได้ดังที่คุณคิด หรือเหมือนว่าณตอนนี้ เพราะไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับดวงคุณอะเพราะคุณมีความลังเล แต่แล้วแต่ละคนละท่านที่ลังเลไม่แน่ใจ เพราะกลัวความผิดหวังทำอะไรก็ยังผิดที่ผิดทางไม่ลงตัวไม่สมหวัง มั่นใจอยู่ที่คุณ คุณมีพรสวรรค์ มีความรู้ความสามารถ มีพลังสถิตอยู่ที่ตัวคุณเลือกตัดสินใจ ให้ลงมือทำ หลุดพ้น คุณหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาได้ด้วยพรสวรรค์หรือความสามารถของคุณแก้ไขปัญหาได้ มีทางออกได้เนี่ย หลุดพ้น มั่นใจในความดี มั่นใจในการกระทำของคุณในการลงมือคิดตัดสินใจ ด้านมืด ตอนนี้คุณดูเหมือนพลังคุณมีความวิตกกังวล ความมืด ความอึดอัด มองไม่เห็นแสงสว่าง แต่คุณมีความรู้ความสามารถเฉพาะตัวคุณนะ ถ้ามองดูการงานน่ะ มีพรสวรรค์ ก็เรื่องเงินก็มีพรสวรรค์ที่จะหาเงิน สร้างฐานะความร่ำรวยได้ แล้วมีคู่อ่ะ คุณก็มีคู่ทรัพย์ คู่โชค คู่ที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ รอคุณอยู่ แล้วคุณน่ะจะสำเร็จสมหวัง บอกอะไรเกี่ยวกับดวงคุณน่ะ ดวงคุณบริวาร บริวารคอยดูแลช่วยเหลือ แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองคุณน่ะ เพราะใบนี้อ่ะพลังอำนาจเหนือวิญญาณ เหนืออุปสรรคปัญหา ทั้งพลังของคุณทุกคุณมีพลังความดีคอยช่วยเหลือคุณ อีกใบ อิสระ มีความเป็นอิสระในตัวคุณเองคิดตัดสินใจทำอะไรด้วย เหมือนไม่คุณชอบอิสระ แล้วอย่างไรอีก เกิดอะไรขึ้น ขยาย ทุเลา ได้รับการทุเลาเบาบางออกจากอุปสรรคปัญหาได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเนี่ยไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับดวงคุณในตอนนี้ ดวงคุณไปในทางที่ดี ความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ ด้วยความมานะพยายามการเริ่มต้นคิด ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองใหม่ มุ่งมั่น ทำอะไรลงมือกระทำลงไปด้วยความมั่นใจ การคิดตัดสินใจมีทางออก ได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุเลาเบาบางจากอุปสรรคปัญหา ด้วยคุณมีพรสวรรค์ ถ้ามองเรื่องงานนะเนี่ยก็พรสวรรค์พิเศษที่คุณทำเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าว่างานเงินความรัก เพราะทุกอย่างอะชีวิตไม่แน่นอน เกิดแก่เจ็บตายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ไม่หยุดนิ่งดูเหมือนไพ่จะบอกว่าชีวิตคุณไม่หยุดอยู่แค่นี้นะ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อีก มากๆต่อไป หรือนะตอนนี้ถ้าคุณมีอุปสรรคปัญหา แล้วคุณไม่หยุดอยู่แค่นี้ ด้วยพลังตัวคุณเองมีพรสวรรค์มีความสามารถลงเริ่มต้นคิดตัดสินใจด้วยความมั่นใจ แล้วเรามาดูว่า อีก3ใบ ทุเลาได้รับการช่วยเหลือ ทุเลาอะที่มีภาระที่หนักที่เหนื่อยเรื่องงานเรื่องเงินชีวิตความรัก รับการช่วยเหลือ ผีเล่ร่อน อย่างยังไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนี่ยฟ้าเปิดโอกาสเปิดในตอนนี้ให้คุณลงมือทำคิดตัดสินใจโอกาสดีๆเปิดโอกาสดีๆฟ้าเปิดเข้ามาในชีวิตคุณ ตัดขาด ตัดอุปสรรคปัญหาด้วยความไม่มั่นใจหรือตัดจากออกจากอุปสรรคปัญหาฟ้าเปิดชีวิตคุณโอกาสดีๆรอคุณอยู่ชีวิตคุณเหมือนตัดอุปสรรคปัญหาทุกอย่างที่ผ่านมาหรือเกิดขึ้นนะตอนนี้ นะทุกอย่างจะหมดไปแล้วอยู่ที่คุณได้เด็ดขาดตัดอุปสรรคปัญหาเปิดโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ใต้สำรับพูดถึงความคิดทุกอย่างอยู่ที่คุณคิดตัดสินใจ วางแผนชีวิตความมั่นใจ มั่นคงแล้วตัดขาดแล้วเป็นอย่างไรอีก สวรรค์สรรสร้าง สวรรค์สรรสร้างเรื่องราวดีๆรอคุณอยู่เปิดโอกาสที่ดีชีวิตคุณไม่หยุดอยู่แค่นี้ ก้าวไปข้างหน้าอีกมากมายฮะเปิดโอกาสให้คุณฟ้าเปิดแล้วมีสวรรค์ได้สรรสร้างให้คุณทุกคุณตัวคุณเองอะสรรสร้างผลงานการงานชีวิตให้คุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าน่ะแสงอาทิตย์สว่างความสุขความสำเร็จสมหวัง เกิดขึ้นกับคุณ